นายณัฐกาญจน์ ศรลัมพ์ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายเพชรบูรณ์ ในฐานะผู้แทนกลุ่ม เครือข่ายองค์กรภาคเอกชนด้านคนพิการ ร่วมการประชุมคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ 2 ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมตระกูล ราศิริ รองผู้อำนวยการสาธารณสุขสิรินธร ประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ 2 ได้เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุม มีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ผู้ทรงคุณวุฒิและวิชาชีพ ภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคมรวม 45 คนร่วมการประชุม ทั้งนี้เพื่อร่วมกันกำหนดรายละเอียดแผนยุทธศาสตร์ และบันทึกเป็นข้อเสนอเชิงนโยบาย พร้อมส่งมอบแผนดังกล่าวให้กับจังหวัด โดยมีนายอำนาจ แย้มศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นผู้รับมอบเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแนวทางการปฏิบัติ ตามแผนงานการประชุมของคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนต่อไป
นะครับ ชื่อณัฐกาญจน์ ศรลัมพ์ เป็นนายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายเพชรบูรณ์ และอีกหนึ่งตำแหน่งคือเป็นนายกสมาคมกีฬาคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมจะเป็นนายกสองสมาคมนะครับ คือก็ขอฝากเนื้อฝากตัวว่าจังหวัดของเรามีกำลังจะขับเคลื่อนนะครับ เกี่ยวกับทางด้านกีฬานะครับ แล้วก็ทางการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ผมเพิ่งเป็นสมัยแรกนะครับ ที่มาเป็นคณะกรรมการกขปของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ผมฝากคนพิการทางการเคลื่อนไหว คือผมจะดูแต่ทางการเคลื่อนไหวครับ คนพิการจะมี 7 ประเภทนะครับ ผมจะดูเลข 3 อย่างเดียวนะครับ ของผมจะมีคนพิการที่เสียชีวิต จะได้รับเงิน 5,000 บาท แต่ต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ ขอฝากไว้ก่อน ถ้ากลุ่มงานใดนะสนใจ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดโดยสมัครฟรีนะครับ แต่ต้องอยู่ในระเบียบต้อง 6 เดือนขึ้นไป หรือ 180 วันขึ้นไปนะครับ ถึงรับเงิน 5,000 บาท ตายทุกกรณีนะครับ ก็ขอฝากทุกๆท่านด้วยครับตรงนี้นะ เพื่อช่วยขับเคลื่อนให้คนพิการของจังหวัดเราครับ